สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้านะครับผม ช่วงบ่ายจะค่ำแล้วท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พาเดินทางมาหลายที่หลายหม่องนะครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่ากะอยู่นี่ครับผม ครูบาวัดป่านะครับท่านผู้ชม จะพา FC พาท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งพี่น้องนะครับ สร้างเพิ่นมาสร้างหลังคานะครับผม สร้างหลังคาปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่นะครับผม สร้างมาได้สองมื้อแล้ว ครูบาเพิ่นว่านะครับ จะมาถ่ายให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ วันนี้ได้พี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้ท่านผู้ชมครับ เปิดตัวเซียนนอนน้อยนะครับท่านผู้ชม เซียนนอนน้อยนะครับ บ่าวเฒ่าเห็นมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้ 4224 นะครับ ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่นะครับ ก็เลยจะลงให้ FC ให้ท่านผู้ชมครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ เพื่อได้โชคนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าเห็นมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาส่งมาให้ 42 นะครับ 4224 ท่านผู้ชม เอา งวดนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้ท่านผู้ชม จังไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าจะพาไปเบิ่งพุ้นพี่น้องนะครับ สร้างเพิ่นกำลังทำงานนะครับ สาธุบุญกับ FC นะครับ ที่ได้ร่วมสร้างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ สร้างหลังคาพี่น้องนะครับผม กันแดดกันฝนนะครับ ปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่นะครับ จะพาไปเบิ่งเลขธูปพร้อมพี่น้องนะครับ ครูบาวัดป่านะครับ ครูบาจุดวันพระพี่น้อง จุดเช้าวันพระนี่แหละครูบาว่านะครับ นี่ครับ สร้างเพิ่นกำลังพี่น้อง สาธุบุญเด้อนะครับผม นี่ครับ หลังคานะครับ พอได้บังแดดบังฝนนะพี่น้องเนาะ ปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่นะครับท่านผู้ชม สร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดได้สองมื้อแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเทพี่น้อง เทพื้นนะพี่น้องเนาะ เทพื้น เทพื้นแล้วก็จังจะปูกระเบื้อง หาได้โชคได้หมาน หาได้ปูกระเบื้องให้ปู่อีก ครูบาว่าเอามาเบิ่งให้ FC นำแน่นะครับ เลขธูปท่านผู้ชม หา FC หาผู้ใดมักนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ ให้ FC แฟนคลับทั้งช่อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสู่คู่สู่คน ให้เพิ่นได้โชคได้หมานเด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เอาพี่น้อง ครูบาจุดเช้าวันพระนะครับ 982 เลข 8 ได้พี่น้องเด้อนะครับ หรือจะเห็นเป็นเลข 5 982 289 นะครับ เอานะครับ หาได้โชคได้หมานนะครับ นี่ครับ ช่างเพิ่นก็กำลังครับ เพิ่นได้มาเฮ็ดสองมื้อแล้วพี่น้องนะครับ สาธุบุญกับทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาหาผู้ใดมักพี่น้องนะครับ เลขธูปนะครับ 982 นะครับ บ่าวเฒ่าก็จะพาเดินทางกลับท่านผู้ชมนะครับผม หลังจากพาแวะตลาดแน่นะครับ คือเก่านะครับ พาไปชมบรรยากาศจักหน่อยนะครับ จังไปฟังไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เซียนนอนน้อยนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 เห็นมาแล้วพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่า 42 มา 24 42 24 นะครับ ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศมืดครึ้มท่านผู้ชม คือฝนจะตกนะครับ บรรยากาศมืดครึ้มนะครับ อ้าว ท่านผู้ชมนะครับผม สาธุบุญนำ เอาจังไปชมไปฟังนำกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพาแวะตลาดก่อนนะครับผม มาฮอดตลาดแล้วท่านผู้ชมนะครับ ตลาดสดนะครับ เทศบาลนะครับผม อำเภอส่องดาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตลาดส่องดาว ตั๊กแตนบอกคุณยาย คุณยาย มื้อนี้ผมมีเห็ด โอ้ พี่น้อง กีโปม กีโปมท่านผู้ชม แม่หมูบอกกีโปมบ่ ถุงเท่าไหร่คุณยาย
เท่าไหร่คะคุณยาย
ถุงละ 100 จักโตนี่
60 โต
60 โต
100
ตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตน เห็ดบ่มีแล้ว ช่วงนี้เห็ดหมดแล้วพี่น้อง แบบพายาง
ไปก้นเอาบ่คุณยายหรือว่าจังไดนี่ ก้นเอา ก้นเอา
ก้นเอา พี่น้อง พายางตลาดนะครับ เห็ดบ่ค่อยมีแล้วนะครับ แต่ว่าตั๊กแตนหลายนะครับ พายางตลาดท่านผู้ชม เห็ดก็ยังมีอยู่ด้านนี้ เห็ดก็ยังมีอยู่
50 บาท
เห็ดปวกพี่น้อง กล่องเท่าไหร่ก็แม่
50
กล่องละ 50 ท่านผู้ชม เห็ดปวก อันนี้ยังครับเนี่ย
ต่อ 100
ต่อ โอ้ พี่น้อง ต่อ
ฮังก็มี เป็นฮังก็มี
เป็นฮังก็มี แบบเป็นฮังก็มี เห็ดไข่ก็ยังมีอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ เห็ดไข่ก็มี
เห็ดปวกกล่องเท่าไหร่ก็ครับนี่
50
กล่องละ 50 พี่น้อง เห็ดปวก อันนี้แบบเป็นฮังก็ยังมี
ขนมพร้อม
อันนี้ก็เห็ดไข่บ่นี่
จ้า เห็ดไข่มีเสียน
เห็ดไข่ก็ยังมีพี่น้อง พายางเลาะตลาดกันเด้อพี่น้องเด้อ จักจะได้หยังไปกินมื้อนี้นะครับ นะ ทางพี้ก็จะเป็นหน่อไม้เอาไปซุปพี่น้อง หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไปซุป โอ้ ตั๊กแตนทอดคือหลายแท้ อันนี้หน่อไม้ไร่เนาะ อันนี้เห็ดขม พี่น้อง เห็ดขม หมกยังครับนี่ หมกหน่อไม้พี่น้อง ป๊าด ผักนี่คือหลายแท้ อันนี้ผักยังครับนี่ ผักกันจองพี่น้อง อันนี้กินกับตำบักหุ่งนี่ ไปลวกกินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวพายางเลาะกันจะได้หยังไปกินมื้อนี่ หน่อไม้ไร่ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง เอาหน่อไม้ไร่นี่แหละ เดี๋ยวจะอุดหนุนแม่ค้า เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะแวะตลาดนะครับ ตลาดเทศบาลตำบลหนองหลวงอีกพี่น้อง ไปเอาดอกไม้นะครับ เอาไปกินกับป่นพี่น้อง เอาไปกินกับป่นกับตำหุ่ง ข้าวโพดก็มี หน่อไม้ไล่ เดี๋ยวจะอุดหนุนเพิ่นอยู่ อู้ย ผักกะแยง
ผักกะแยง
ผักกะ อันไหนก็ครับ
ผักกะแยง แกงหน่อไม้
ผักหยังก่อนเนี่ย ผักสะแงะ อันนี้ผักกะแยง เอาพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนี่ละ จะเอาหน่อไม้ไล่ต้ม ไปกินกับตำหุ่งกับป่น ทางนี้ก็หน่อไม้ไล่ ไก่ก็หลาย หมู
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน อีหยังล่ะในถุงนี่
ปู
ปูหยัง
ปูหินแหม
ปูหิน แม่น ปูผู้ป่ะ
แม่น ปูหิน ปูผู้
ป้าด พี่น้อง ปูจักถุงละนี่
สองถุง
สองถุง แม่ค้าไปไต่เองบ่ตั๊กแตนนี่
แม่นจ้ะ
อุ้ย หน้าเห็ดกะหาเห็ดนะแม่ค้านี่พี่น้อง หน้าตั๊กแตนมึงนะ กล่องละ 40 ท่านผู้ชม แม่หมูบ่าวเฒ่าเพิ่นได้หน่อไม้ไล่ไปกินกับตำหุ่งกับป่น พุ้นนะ ตั๊กแตนทอด เพิ่นไปไต่เอาทางใดเลยนี่แม่ค้า
น้ำอันป่าอ้อย
น้ำป่าอ้อยพี่น้อง ตั๊กแตน เอาไปพ้อกันอยู่บ้านท่านผู้ชม ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อย แม่หมูเพิ่นก็อุดหนุนแม่ค้าเพิ่นละละ ทั้งปูทั้งตั๊กแตน
ขอบคุณนะคะ อุดหนุน
ครับ
ยามเห็ด
ยามเห็ด
ตั๊กแตน
ยามเห็ดก็มาอุดหนุนเพิ่นคือกัน พี่น้อง จีโปมบ่สนใจบ่แม่หมูนี่
สนใจอยู่
จีโปมพี่น้องนี่
มื้อนี้
ปลาจีโปม
วันพระไง ได้อยู่
เอาแม่ เอาพี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้านท่านผู้ชม ผู้ชมมาฮอดบ้านแล้วลงให้เอฟซีเลยนะครับท่านผู้ชม เซียนนอนน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 7 กับ 3 นะครับ หลัก 7 71 74 41 41 มาจากชุดวินนะพี่น้องเด้อนะครับ ชุดวินของเพิ่นคือ 4 ตัวนี้ 3 7 4 1 เดี๋ยวเอฟซีจะว่า 41 มาแต่ไสมาในชุดวินนี่ แต่ว่าเพิ่นจับ 3 กับ 7 เป็นตัวเด่นตัววิ่งนะครับ หลัก 3 31 34 37 นะครับ เพิ่นเน้นสองคู่คือ 74 กับ 37 นะครับ <coughs> หลัก 7 ถ้าเน้นเน้นบนเด้อพี่น้องเด้อ หลัก 3 เน้นล่างนะครับ เปิดตัวงวดแรกนะครับ บ่าวเฒ่าเห็นมาแล้วพี่น้องนะครับ จังลงให้เอฟซีเห็นแล้วว่าเขานะครับ เห็นแล้วว่าเขาเพิ่นส่งมาให้ 4224
โอ้ ค่ะ
นะครับ เอานะครับ ถ้าเขานะครับ ถ้านั่นจังได้คุย
ค่ะ
ถ้าได้คุยกับเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ งวดนี้ลงให้เอฟซีก่อน เอา
ไปโชคนำกัน
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เซียนนอนน้อย พูดนะ แม่หมูได้หยังมา บ่าวเฒ่าได้หน่อไม้
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่พี่น้อง
โอ้ ปลาทู ปลาทูใหญ่ดีแท้
ปลาทูไม่เจแล้วปน
เอ้า บ่าวเฒ่าซื้ออยู่ไส คือบ่เห็น
ซื้ออยู่ตลาดหนองหลวง
ตลาดหนองหลวงบ่
ตลาดสดหนองหลวงพี่น้อง ตำบลหนองหลวง
ค่ะ
ซื้อมาฝากพี่สาวนำเข่งหนึ่ง เจลอตเตอรี่เข่งหนึ่ง ใส่ละ ตั้งไหนล่ะยายจอย เอา
เสียงยายจอย
เสียงยายจอยพุ่น เดี๋ยวย่างไปพุ่นก็ได้ดอก เอา
เอาไปฝาก
ไป เอาไปฝาก เปิดประตูนะ เอา เดี๋ยวหน่อไม้จังไปแบ่งอยู่พุ่น
ค่ะ
ไปเบิ่งครัวเอ ครัวข้างเล้า เด็กน้อยไปทางใดล่ะ คือบ่เห็นรถมันเนี่ย
เอาไป เอาไปทุ่งนา
ไปทุ่งนา นึ่งข้าวอ่ะ นึ่งข้าว
นึ่งข้าว
อ่ะ สวัสดีไอ้จอย
ดีค่ะ
เอานี่ไอ้
ค่ะ
อันนี้ไม่ปน อันนี้เอา
ค่ะ ขอบใจจ้า
เอานี่อันนึง ของผม ถุงผมถุงนึง
หน่อไม้ไร่จ้ะนี่
หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่หอมๆ หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่คนละถุง
กับปลาทูใหญ่ น้ำเรียกเอารถถุง
คนละถุง เบิ่ง เอา นี่ละคนละถุง
ปลาทูไหม จ้ะ ลืมเริ่มด้วยจัมโบ้
หน่อไม้ไร่กินกับป่นปลาทู
ป่นปลาทูนี่แหละ
ซื้อมาให้ป่น
ป่นแห้งก็แซ่บได้ไหมป้า
ป่นน้ำจักหน่อย ป่นน้ำก็แซ่บ
จุ ป่นไปจักหน่อย กูหลัว
เอา แคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เซียนนอนน้อยนะพี่น้องเนาะ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 7 กับ 3 นะครับ เพิ่นว่าถ้า 7 ดี 7 เด่นบน 3 เด่นล่างนะครับ หลัก 7 71 74 นะครับ หลักก็ 41 41 มาจากชุดวินพี่น้องนะครับ หลัก 3 31 34 37 นะครับ เด่นสองคู่คือ 74 กับ 34 นะครับ หรือบ่มักก็วินเอานี่นะครับ จับเอาชุดวินสี่ตัว 3741 ถือว่าเปิดตัวงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางนะครับ ถ้ามักถ้าชอบเพิ่นว่าไปหาลอตเตอรี่ไว้เลย 74 กับ 37 นะครับ กับตัวน้ำแน่นะครับท่านผู้ชม เซียนนอนน้อย บ่าวเฒ่าก็ได้นี่ละปลาทูมาให้เจลอตเตอรี่ ตำป่นให้กันนะครับ กับหน่อไม้ หน่อไม้ไร่ บ่แน่ใจเจแล้วปิ้งปลาร้านะครับ ปลาร้ามาจากเมืองเลยพี่น้องนะครับผม เอานะครับ บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเซียนนอนน้อยนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเห็นมาแล้วนะครับ ว่าเขาว่าเดินดี เดินดีของเพิ่นอยู่ เห็นมาแล้วนะ เพิ่นส่งมาให้ 4224 หาได้โชคนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ เอายายน้ำตาหลวงก็บ่มาเลยติ
วานมาอยู่
วานมาอยู่บ่
มื้อนี้บ่มา
มื้อนี้บ่มา เอาเพิ่นมายามเว็น
แม่น
ยายอ้วนโทรหากันซุมื้อ
โทรอะ
เออ ยายอ้วนโทรหากันซุมื้อ
มาก็โทรมาแหละ
เออ เอานะครับท่านผู้ชม นี่ละ กะกลับเข้ามาบ้านช่วงค่ำพี่น้องนะครับ กะถ่ายบรรยากาศนี่ละ ครัวบ้านเจแน่นะครับ ครัวบ้านเจ๊จอยแน่ พอได้เวลา พาแวะตลาดแน่พี่น้อง กะจังลงให้ นะครับ เอา หาได้โชคนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ